ไอ้ยา ทุกคนเวลาเดินป่าหิมพานต์น่ะ ระวังเจ้าเนี่ยจะสวบหัวกันด้วยเนอะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะมันคือ สีหะปักษีจ้า นักล่าสุดโหดหัวเป็นสิงห์ตัวเป็นนกอินทรีสายตาคมกริบกรงเล็บแหลมเปียบ พร้อมเสียบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหวย ตัวไม่ใหญ่ไม่โตแต่โอ้โห บินเร็วกว่ากริปเพนอะแถมเป็นรุ่นเก็บเสียงเนียนเวอร์อีกต่างหาก ใครโดนฉอบหัว ชีวิตเปลี่ยนแน่ ๆ สงสัยต้องใส่หมวกกันน็อกเดินป่ากันละงานนี้ <laughs> นิสัยย่อหยิ่ง เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยโผล่หัวให้ใครเห็นหรอก ล่าแบบ one man show ซะด้วย คอยสวบพวกกระต่ายกระรอก อยู่ตามชายป่าใกล้แหล่งน้ำอะนะ คิดไงกับเจ้าตัวนี้กันหรา คอมเมนต์บอกลุงกันหน่อยจิ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่กันเยอะๆนะ ลุงไปหาหมวกกันสวบหัวก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าบ๊ายบาย